ดู 1,000
โชว์ในชุดที่มีชื่อว่ารำวงชาวใต้
เดี๋ยวมาออกแขกก่อนนะ
ม้วนม่านฝั่งนู้นหน่อยเอาเชือกล็อกเลยเดี๋ยว
ช่วยกัน
ตี
วันเกิด อุ้ย1,000 คนขอบคุณ1,000 คนครับ ลมมาแรงเขาไม่เอา
เสียงปรบมือกับฝ่ายหญิงในทีมงานหน่อยจ้า
ขาไม่ได้ยังนี่ครับพี่นี่เอาไปแล้ว
ไม่ใช่เอาออกเอาให้ม้วนแน่นดิมันแน่นอย่างเดียวกันนู้นอ่ะทีนี้ไม่ต้องรักจะออกใหม่ล่ะ พูดถึงฝั่งโน้น
ณเล่งนี้ที่พักจิตณเล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณเล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณเล่งนี้ทานไส้ใจไล่สู่เรา กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่มิตรรักนักรำทั้งหลาย
นี่ โอ้โห
อยู่กับพวกเราครับรำวงชาวใต้หมอบความสุขความบันเทิง ลำดับต่อไปครับผมเป็นการไหว้ครูและต่อด้วยการรำสวยๆจังหวะร้อยๆ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วขอเสียงโห่ดังๆให้กับพวกเราสักฮิตทีครับ
นี่ฮะ ขอบคุณคุณน้าเอกชัยมากเลยฮะที่มาช่วยเอาไม่ใช่เหรอ นึกว่าน้าเอกชัย รำวงชาวใต้ครับในช่วงนี้จากศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายในทีมงานของพระเอก ม้าทองคำศรรามน้ำเพชร เป็นศิลปะวัฒนธรรมจากทางภาคใต้ของ วันนี้ หยิบยกมานำเสนอให้กับพี่น้อง ชาวบางบ่อได้รับชมกัน เป็นการรำวงครับของทางภาคใต้ ผสมผสานระหว่างดนตรีสากลและดนตรียุคโบราณ ช่วงนี้พบกับสาวรำวง สวยๆเท่านั้นครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคน เมื่อมีสาวๆครับ ก็ต้องมีหนุ่มๆขอเสียงให้หนุ่มๆหน่อยแล้ว นี่โอ้โห แต่ละคน กางเกงสีจี้จ๊าด น้องนิวแมวเซาน้องบอลบ้านสาปอ น้องโดสมเด็จน้อยน้องโนเกียไทยแลนด์ก็ทาเลน น้องนนท์นนทวัฒน์ และตรงกลางครับ เจ้าของวันเกิดวันนี้ น้องบาสอาทิตย์ลูกท่าเรือ นี่ เดี๋ยววันนี้โชว์สเต็ปให้เต็มที่ไปเลย ชอบ ตอนนี้เริ่มจับคู่กันแล้ว ชอบ สลับสับเปลี่ยนจังหวะกันไปครับ ในแต่ละช่วงจังหวะท่วงทำนอง เฮ้อ ชอบ เฮ้ยนี่ โอ้โห ชอบ เฮ้ ชอบ โอ้โห โอ้โหนี่เขินเลย ไปโดนอะไรเข้าแล้ว
ขอทางให้รถเข้านิดนึงครับฝั่งโน้นนะครับขอทางนิดนึงครับ
สาวๆมานั่งรอหนุ่มๆเลือกคู่ ชอบ เฮ้อ เฮ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ยังไม่จบครับโชว์สเต็ปพี่น้องชาวบางบ่อหน่อยแล้ว
เดี๋ยวขอดูเจ้าของวันเกิดเต็มๆหน่อยนี่โอ้โหนี่นี่มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่เอวมนุษย์เหรอเนี่ย ว้าว เฮ้ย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  โอ้โห สุดยอด ชอบ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่คนเดียวเฮ้ย
เสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณนะครับ โอ้โหวันนี้โชว์สเต็ปน่าดูเลย ขอบคุณครับเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดที่มอบกับศิลปินในทีมงาน